สวัสดีฮะทุกท่านระหว่างพักไอติมมาโอ้โหกัปตัน
เดี๋ยวเลี้ยงไอติมพ่อก่อน
สุดยอดมีน้ำใจเลยเรียกพ่อมากินไอติมด้วยโอ้สุดยอดเลย
เลือกเอาเลยครับพ่อ นี่พ่อเอาเงินไปจ่ายเลยก็ได้
ดีมากเลย
ครับ อืม
โอ้ดีดีดีจำจำเลยอืมอืมใช่
เห็นพ่อเหนื่อยๆนะกินอะไรเย็นๆก่อนนิดหน่อย
นี่ฮะรถไอติมมานะครับ โอ้อะไรกี่บาทละเอิร์ธเนี่ยทำไมมันน่ารักจัง
ห้าบาท
ห้าบาท ฮะ
วันนี้ผมใช้ไปยี่สิบบาทแล้วผมต้องประหยัด
เอาละโอเค ไปลุงไม่กินลุงแน่นท้องอยู่กินก๋วยเตี๋ยวอืดอยู่ขอบคุณมากเลย
ใช่เหรอ ผมซื้อผมอุตส่าห์ซื้อมาตั้งสองอัน
นะตอนนี้ก็พักเบรกนะเพราะว่า
พักเบรกครับพักเที่ยง
อ่าอะไรนะ ไอ้
อืมเสียฟัน
โน่นคุณพ่อก็นั่ง
แดดมันร้อนตรงนู้นเนาะ
รอ อืม
เติมพลังกันก่อน อืมอร่อยจริง
เหนื่อยนะ เหนื่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
ครับ
อร่อยจริง
ถ้าเป็นเจ้านู้นมาผมไม่ได้ซื้อนะแต่พอเห็นเป็นเจ้านี้ผมก็เลยซื้อ
เลย เฮ้ยอย่าพูดออกคลิปสิเดี๋ยวเขา
ไม่รู้เจ้าไหน
<laughs> โอเค
<laughs> ไม่รู้เจ้าไหน
อืมเจ้านู้นเนาะ นู้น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 
เจ้าของแกทำอร่อยจริงนะแกน่าอยู่ในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า
โอ้ ใหม่แกอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
เดี๋ยวพ่ออร่อยไหมพ่อ
นั่นนะพอได้ไอติมไปแล้วฮะ
พ่อยังไม่ได้กินเลย
ไม่กินเลยอร่อยแล้ว
พักกินพักกินไอติมก่อนเด้อพ่อไม่ต้องรีบ
<laughs> อ่าเออ นะกัปตันดำซิ่งขอให้ถูกหวยนะกัปตันวันนี้ก็สิบบาทขอให้ได้มาสิบสิบ
เหนื่อยก็พักกินข้าวกินอะไร สา สิบล้าน
สิบล้าน
โอ้โหสาธุเพียง
เออโอเค
ขอให้ได้มาสิบเท่าเงินสิบบาทมาสิบเท่า
ก็ถือ สิบเท่า สิบโหสิบเท่ามันก็น้อยไป
ร้อยหนึ่ง
วันนี้ผมเลี้ยงสิบบาทถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึง
เอา
ครับ เมาเลยเมาของพ่อเลย
ตลอดทั้งเดือน
เมาเมาเท่าไหร่
เมาให้ทีมงานกินตรงนี้เลย
โอ้
หนึ่งถังหนึ่งถังมาตั้งเลย
อือหือ
ตลอดทั้งเดือน
อ่าไม่ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างสิ
เออกินแค่จะไปกินแต่ไอติมเนาะ
อืมไอติมหนึ่งถังมาตั้งตักกินกันตรงนี้เลยใครผ่านไปผ่านมาเราเรียก
ไม่ไหวนะ เออ อือหือ
แจก
อือหือนี่แหละดีดี
ดีไหม น่าจะดีเนาะ
ดีดี
แค่พูดก็รู้สึกดีแล้วอะ
แต่ว่าก่อนต้องบอกว่าต้องหลังวันที่ถูกนะ เดี๋ยวช่วงที่ถูกสิบวันยี่สิบวันนี่อาจจะยังไม่ได้เจอ
อ๋อ เพราะอะไร
เพราะว่าอาจจะ
ไปใช้ก่อน
ต้องไปใช้เงินใช้อะไรอะนะ
คงไม่ได้กินแล้วดูท่าแล้ว กลับมาบอกเฮ้ยเป็นไง
ได้กินได้กิน หมดแล้ว
ไม่เหลือแล้วพี่หมดแล้ว โอ้โห
เลี้ยงแน่นอนถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเลี้ยงแน่นอน
ไอ้ห่าเลย เออเอาขอให้สาธุขอให้ได้
เติมพลังกันก่อน
ตอนนี้ก็พักรีแลกซ์สักหน่อยนะทุกท่าน
โอ้ครับ
เนาะอร่อยไหมเอิร์ธ ไปเอาคายไอติมไปแล้ว
ถ้าแกไม่ไปผมว่าจะซื้ออีกอยู่แต่แกไปแล้ว
เอาเหรอโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แกไปเถอะ
อืม
อร่อยนะของแก
ผมอุตส่าห์ซื้อให้
อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
คุณอ่ะผมต้องมากินเองอ่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
จิตใจดีมากเลย
กินไอครีมหมดก่อน
อืมหมาอย่ามอง
ขอบคุณมากเลย
อย่ามองอย่ามองเดี๋ยวมันกินไม่อร่อย มีหมามองอยู่
เหมือนหมากดดันนะ
อืม
ปล่อยหมามันมองไปเถอะหมามันก็ทำหน้าที่มองกับเห่านั่นแหละ
เราก็เป็นคนใจบุญซะด้วยดิ
เออ
อืม
<laughs> มันก็เลยลำบากเลยทีนี้ว้าวุ่นเลย
<laughs> อย่ากดดันได้ไหมวะ
อืม
เอาโอเค ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณกัปตันนะวันนี้เลี้ยงไอติมคุณพ่อด้วยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม โอ้สาธุครับ
นะ
ใช่
ผม
ให้ได้โชคด้วยวันนี้วันวันดีด้วย
ขอให้ได้คืนสิบเท่า
รวมถึง อ่า เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะที่ชมคลิปนี้นะขอให้มีโชคนะวันนี้นะครับผม
ครับผม
คลิปนี้สวัสดีครับ
นะครับผม
มีโชคนะ
มีโชคนะ